จ้าสวัสดีจ้าสิมาคุยเรื่อง ต่อประปาครั้งแรก ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่หนึ่ง ต้องมี โตต่อกับ ก๊อกน้ำจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็สองก็มีกาว แล้วก็มีเทปพันเกลียวนะจ๊ะอุปกรณ์ แล้วก็มี เลื่อยตัด ท่อ พี วี ซี แล้วก็ เตรียมตัวลงมือจ้ะ เฮ็ดได้มาพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าคิดอยาก เฮ็ดให้เบิ่ง ว่า มันเฮ็ดได้คือกันบ่ต้องจ้างไผ แล้ว มาต่อกับตัวนี้ ประกอบไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วจั่งค่อยไปซุบกับอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าที่จริงอะเฮ็ดมาแล้วล่ะแล้วเห็นผลแล้วว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกว่ามันเป็นจั่งใดนะจ๊ะ ประกอบมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดแต่เบิ่งนะจ๊ะ แค่นี้เอา ว่าเราสิจ้างเขาต่อหรือว่าเราสิเฮ็ดเองด้วยฝีมือเจ้าของเนาะจ้ะไปเบิ่งเด้อ <laughs> ก๊อกมันขึ้นเทิงฟ้า เอาไว้ไว้ ทำจั่งซี้ นี่จ้ะคือความผิดพลาดนะจ๊ะที่จริงต้องเอาตัวนี้งอลงข้าง ตัวขอต่อนี่ต้องงอมามัน ตอนประกอบอะจ้ะมันต้องเอาตัวนี้หันมาจั่งซี้นะจ๊ะ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเนี่ยจะเฮ็ดแบบซี้นะจ๊ะเด้อนี่คือที่คลิปบอกอะจ้ะ จะเฮ็ดแบบซี้จะให้มันขึ้นเทิงฟ้านะจ๊ะให้มันมาทางข้าง <laughs> นี่คือความผิดพลาดนะจ๊ะ <laughs> ผู้ใดสิเฮ็ด อีกก็จะเป็นแบบซี้นะจ๊ะนี่คือความผิดพลาดที่ให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งกันว่า ข้างหลังต่อมาแล้วเป็นจั่งใด บ่เห็น